คนวันนี้ผมก็จะมารีวิวคลาสเอเลี่ยนนะครับ นี่ แล้วก็จะได้ปืนรังสีมานะครับ ความสามารถเลเวลหนึ่งก็คือ การมองเห็นที่ยอดเยี่ยมในเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็นี่คือข้อเสียนะ วิ่งช้าลงเมื่อเทคโนโลยีเอเลี่ยนร้อนเกินไปนั่นแหละ ระดับสอง เทคโนโลยีเอเลี่ยน ชาร์จเร็วขึ้นดีอยู่นะ สามวิ่งเร็วขึ้นเมื่อเทคโนโลยีชาร์จเต็มนั่นแหละ อะไรสักอย่างนั่นแหละ ไอ้ข้ามันบังอยู่ว่ะ มา เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูนะครับ เราจะมาลองทดสอบ เดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะ เกิดมาเราก็มีปืนรังสีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงกระต่ายดูนะว่ายิงกี่นัด ยิงประมาณหกนัดนะทุกคน โอเค ก็เยี่ยมเลยครับ ยิงกระต่ายหกนัดตุยนะ เฮ้ยแต่ทำไมเมื่อกี้มันกี่นัดนะ ลองใหม่ดิทุกคน เมื่อกี้ห้าปะ หรือเราหรือว่าเมื่อกี้สอง เอ้า เมื่อกี้ยิงไปแล้วหนึ่งนัดนะ สอง สาม สี่ ห้า เอ้า ก็หกดีว่ะ หรือบางทีมันอาจจะยิงได้ไม่เท่ากันนะครับ จบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน